บัดนี้ สาธุสาวันทานอมจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่ อยู่ในโลกลุ่มใต้พ้องผาสิยกถ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
วย
น้องใหม่ก็อยู่ที่วัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้นะคะน้องใหม่เป็นต้นบุญในการทำพิธีบวงสรวง องค์เจ้าปู่พญานาคราช4ตระกูลใหญ่ 9 ตระกูลนาคาธิบดี พิธีพร้อมแล้วนะคะ น้องใหม่ได้จัดเตรียมเครื่องบวงสรวงอันปราณีตบายสีองค์พญานาคราช7เสียน คือตัวแทนขององค์เจ้าปู่พญามุจริน และวันนี้นะคะ น้องใหม่ขอเชิญทุกท่าน ไปชมบรรยากาศพิธีบวงสรวงในวันนี้ และอนุโมทนาบุญขณะที่รับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
ก่อน ยกเป็นตอนไขความที่มีนาคาไทย มีจักตนองค์เงาเอามาจา แถลงว่า สาธุสาบารมีเพิ่นซอยกลม ให้ฝูงพา ได้เพิ่งบุญนั่นละนา สาธุเด้อสาธุเด้อ โอ้ย ละนา
สการิยาธรรมพินทยายัง
พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ
สารพัดโทสังวินาสันติ สิริเท
สารนังคัจฉามิ
พระโยวิยัง มะเหสุรัง
ข้าพระเจ้าขอยกย่อก่อนประนบทศนัย
ปัทถวสังวิสุทธิเว
ประนุดน้อมพ้องกายประจีจิต
เทพไทยเทวาทั่วสากลจักรวาล
ประดิษฐ์เบญจาอยู่คนละหัตถางชุลีก่อนบวรจิตกระพุง แทนโกสุมถูกเทียนมา สีสีสิทธิภาพรบวรแม่นวิเศษอาติเลกเตโช ชัยตุภาวังชัยมังคาลังชัยมหามงคล มือนี่แม่นวันดีวันดิถีอมุตตโชคยกย่อก่อนขอพรสักการาชา จอมมหานาคราชทั้งเก่าที่สถิตในเมืองบาดาลวิมานแมน จอมเกตเก่าประท่านพรอันประเสริฐ ให้เกิดชัยยชัยโยมหาลาโภนะโมพุทธายะ ยืนยาวด้วยอายุสุขะทั้งกายใจทุกทั่วลาบังเกิดแก่มนุษย์น้อยในโลกา จงสำเร็จด้วยพ่อนันสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังทุกประการเทินสาธุ
นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะโภคะโภคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องใหม่ก็ได้เป็นต้นบุญนะคะ จัดพิธีบวงสรวง องค์เจ้าปู่พญานาคราช4ตระกูลใหญ่ 9 ตระกูลนาคาธิบดีณวัดดอนขนาดจังหวัดนครปฐมค่ะ และบัดนี้นะคะ น้องใหม่ก็ได้ทำพิธีสำเร็จสมบูรณ์ทุกประการแล้ว ขออวยพรอวยชัยให้กัลยาณมิตรคุณลูกค้าของบริษัทธัญรัตน์เจมส์ร้านกังหันนำโชคคุณใหม่ร้านธัญรัตน์เจมส์คุณลูกค้าทุกท่าน ได้รับอานิสงส์แห่งบุญและได้รับพรร่วมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยค่ะ สาธุค่ะ
สวัย เกลือกองเกลียงไกลเรื่องลือในพ้องสีสง่า บารมีสุขสีสวัสดิ์พิพัฒน์กายา ผู้แห่งนาคา